สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ แล้วพบกับการพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน